ตอนนี้ผมอยู่ที่ Gaysorn Village วันนี้ผมจะพามาชี้เป้านะครับในการที่จะพาไปกินอาหารนะครับที่ Gaysorn Village สำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยนะว่า Gaysorn Village มีอะไรทานบ้างวันนี้ผมจะแนะนำนะครับอยากให้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะมา Gaysorn Village เดินทางไม่ยากเลยนะฮะแค่เราลง BTS สถานีชิดลมนะครับเดินสกายวอล์กมาทางออกที่ 2 ถึง Gaysorn Village เรียบร้อยเลยนะฮะง่ายๆครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับร้านแรกที่พาไปมันเป็นร้านนาเบโซพรีเมียมนะฮะเป็นร้านชาบูนะครับผมพี่เล็กชอบชาบูไหมเหรอ
ชอบสุกี้ครับ
ชาบูได้ไหมอ่ะอันนี้นาเบโซพรีเมียมนะพี่ นี่ผมอยู่ป้ายนะครับจะมีร้านอาหารเยอะมากนะครับให้เราเลือกหูมีทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอาหารจีนนะอยู่ชั้น 3 ผมพาขึ้นไปฮะผมถึงร้านแล้วฮะนาเบโซพรีเมียมนี่ไงเนื้อปูทำลำบากลำบากลำบาก
ไม่ใช่ทาราบะ
แนะนำครับเกี่ยวกับคนที่ชอบกินชาบูนาเบโซพรีเมียมเข้าไปดูเลยดีกว่าไปผมอยู่ในร้านนาเบโซพรีเมียมนะครับอยากจะบอกว่าเนื้อวัวร้านนี้ที่เด่นมากๆเลยคือเนื้อโอมินะครับเป็นเนื้อ1ใน 3 ที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับร้านนาเบโซพรีเมียมต้องบอกนิดนึงนะครับเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่นำเข้ามานะฮะร้านนี้ครับเขาเสิร์ฟเป็นคอร์สนะครับคือเขาจะเสิร์ฟด้วยอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนนะฮะสองก็จะตามมาด้วยชาบูแล้วก็เป็นอาหารปิดคอร์สนะฮะแล้วก็ต่อด้วยของหวานเป็นสิ่งสุดท้ายมาแล้วนี่ฮะน้ำจิ้มที่ร้านเขานะเอาเลยครับวางเลยฮะโอ้โหผมอยากให้ความรู้มากเขาบอกว่า1คอร์สนะครับจะได้2จานอันนี้ครับ appetizer แปลว่าอาหารเรียกน้ำย่อยครับ
โอ้โหเฮียมีความรู้มาก
ตัวเนื้อวากิวเขานุ่มมากเลยอ่ะนี่มาแล้วนะครับเนื้อโอมิดูไขมันดิพี่ อยากจะเอาไปปูพื้นที่บ้านมากเลยสวยกว่าลายที่บ้านผมอีกอะพี่เนื้อโอมิเนี่ยเก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นด้วยกว่า400 ปีเลยนะฮะ400 ปีกว่าเราจะได้กินเนี่ยผมจะให้ความรู้อีกนานไหมนี่พี่ผมอยากจะกินมากเลย <laughs> ร้านนี้ก็จุดเด่นเขาก็คือการลงเนื้อคำแรกเนี่ยเขาจะมาลงให้เรามาแล้วฮะ
ชื่อน้องอะไรนะคะ
น้อง ดาลิง
ดาลิงอุ้ย
โอ้
เป็นไรครับ
ลายไหลครับพี่
น้ำลายสอเลยล่ะ
<laughs> นี่ฮะอยากให้รู้ไว้นะฮะ หอมเนื้อมากๆแล้วก็เข้าไปอ่ะแค่เหมือนลงไปที่อยู่ที่ลิ้นแล้วอ่ะเหมือนเอาเพดานกับลิ้นอ่ะไม่ต้องเคี้ยวแล้วปึ๊บปึ๊บลงคอเลย เขาจะมีอีกหลายอย่างนะครับที่ร้านนี้จริงๆผมก็สั่งไว้แล้วแหละร้านนี้จะเด่นจริงนะฮะก็มีปูทาราบะเขาเรียกว่าเป็น king crab นะครับที่มาจากฮอกไกโดวันนี้ที่ผมสั่งนะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะฮะคนที่ไม่ทานเนื้อนะก็ยังมีหมูคุโรบุตะด้วยมีให้เลือกหลายอย่างนะครับแล้วยังมีเนื้อวากิวด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองดู นี่ฟินจริงอ่ะมันหวานจริงอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูของปิดมื้อเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับเราไปกินอาหารติดมื้อเสร็จใช่ไหมครับเราจะต่อด้วยของหวานกันนะฮะ คนที่มีเวลาไม่มากนักนะครับผมในการที่จะมาทานเช่นแบบมีเวลา30นาทีชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นอาหารเร็วๆเขาเรียกว่า lunch set นะครับเขาจะมีอยู่หลายเซตมากๆให้เลือกนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากจะกินอะไรที่เร็วๆสะดวกและเป็นเซต แล้วก็ดีๆอร่อยด้วยคุณภาพพรีเมียมนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปร้านที่2ที่ร้าน no name เดี๋ยวไปดูว่าสิ่งที่ผมจะพาไปกินน่ะ คืออะไร นี่เดินออกมานิดนึงที่จริงก็อยู่ใน Gaysorn Village นี่แหละเดินอ้อมมานะฮะผมจะพามากินร้าน no name ครับเป็นร้านสเต็กเขาบอกร้านนี้เด็ดและไม่ธรรมดาด้วยเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยนะว่าอะไรดีอะไรเด็ดนะครับผมอยากให้ลองตามพี่เดินตามมา นี่ฮะตอนนี้ผมอยู่ในร้าน no name นะเขาบอกว่าที่เด็ดๆของร้าน no name นะคือเป็นเนื้อ flat iron นะครับผมแต่ที่ดีกว่านั้นและเด็ดกว่านั้นเลยครับคือเราสามารถเลือกท็อปปิ้งด้วยตัวเราเองได้นะไม่ว่าจะเป็นโฟกราไข่หอยเม่นหรืออูนินี่เองนะฮะแล้วก็เห็ดทัฟเฟิลหอยเชลล์ฮอกไกโดนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะเลือก add เข้าไปเนี่ยก็ต้องตามราคานะอันนี้เขาคิดแยกจากตัวเนื้อนะฮะแต่เริ่มต้นที่80 บาทแต่ตัวเนื้อที่เริ่มต้นจะอยู่ที่500นะฮะเดี๋ยวผมสั่งก่อนเลยเอาเป็น flat iron topping ด้วยกับโฟกาและแนะนำอีกอย่างนะฮะก็คือเป็น black ink risotto นะครับเอาเป็นอูนิราดท็อปปิ้งไว้นะฮะ นี่ฮะ มาเรียบร้อยครับผม Flat Iron Steak นะครับ ท็อปปิ้งด้วยฟัวกรานะฮะ อันนี้เป็น baby broccoli ชิมก่อน สเต็กไม่รู้แต่ baby broccoli ก่อน ไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อย มาแล้ว Black Ink Risotto ท็อปปิ้งด้วยอูนิครับผม มันคือข้าวของอิตาลีนะครับริซอตโต้นะครับ ที่เขาเอามาผัดกับหมึกดำนะครับผม ข้าวมันมันดีนะ อร่อยฮะ อ่ะ ให้กินคำด้วยสเต็ก
เฮ้ยขอบคุณครับ ผมส่งไปทางนี้
<laughs> แล้วที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ ที่ร้าน no name เนี่ย ใครมานะ เป็น signature เลยที่จะต้องถ่ายรูปนะครับ เป็นพับ Magic Dragon นะครับ ที่กินแล้วจะมีควันมา เลยนะฮะ เป็นพับนะครับ ผสมด้วย liquid ไนโตรเจนนะครับผมเลยฮะ ให้ดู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  กินไปได้ครับเขาบอก
โอ้โห เหี้ย เมจิกาก็
เฮ้ย
เบิ้ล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 นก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 
เจ๋งว่ะ คล้ายๆข้าวโพดอบกรอบมีความเย็นมากๆอยู่ในตัวเนื้อข้าวโพดอร่อยมากครับ ที่ผมสั่งมาเนี่ยผมสั่งมาทานเล่นเองนะครับ ไม่ได้อยู่ในคอร์สอะไรแต่ว่าผมอยากจะแนะนำนะฮะเป็นคอร์สอาหารกลางวันนะครับ อยู่ที่ 499 บาท แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากกินเนื้อ flat iron เพิ่มไปเนี่ยเพิ่มอีกแค่100 เดียวนะครับ ก็จะมีเข้าไปในเซตอาหารกลางวันได้ คุ้มมากๆนะฮะ คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ชอบทานเนื้อ อย่าพลาดมากับร้าน no name นะฮะ แล้วร้านต่อไปคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น เจอกัน ร้านที่ผมจะมากินพี่ซูชิโมริเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียมเลยครับ ที่นำวัตถุดิบดีๆ ส่งมาจากแหล่งวัตถุดิบจริงๆเลยฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในผมอยากพาไปสิ่งแรกเลยนะฮะ คือร้านนี้เขามีทั้งโอมากาเสะที่นั่งทานแบบนี้นะครับ โดยเชฟและยังมีแบบ à la carte ด้วย วันนี้ผมจะพามาทานแบบ à la carte นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าว่าเป็นไงนะฮะไปผมอยู่ในร้านซูชิโมริเนี่ยเนื่องจากนี้ถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปเนี่ยจะไม่ดีนะ ผมเลยให้พี่เปิ้ลที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยเขาให้ความรู้เกี่ยวกับร้านนี้ดีกว่าขอคำแนะนำหน่อยครับคุณเปิ้ลครับ
ได้ค่ะสำหรับร้านซูชิโมรินะคะก็เป็นร้านซูชิเกรดพรีเมียมนะคะซึ่งลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยก็จะได้รับประทานอาหารที่เกรดดีวัตถุดิบดีนะคะสดใหม่
วันนี้ผมจะกิน à la carte ให้ทางร้านแนะนำดีกว่า
สำหรับรายการ Peach Eat Laek นะคะเราจะมี เมนูนะคะ special ให้กับทางลูกค้าที่มาทานนะคะ แล้วก็มาจากรายการ Peach Eat Laek นะคะเราเลือกไว้
พีทอีแหลกครับผม
3 เมนูเลยทีเดียวค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เมนูแรกนะคะจะชื่อว่าอุนางิทาวเวอร์ค่ะ
อูนางิทาวเวอร์
เมนูที่ 2 นะคะ ชื่อว่าโทคุบุสึโอโทโรโรค่ะ
อ๋อไว้อาบน้ำ
เอาไว้กินค่ะ <laughs> แล้วก็เมนูสุดท้ายนะคะ ก็คือชื่อว่าคุโรสุกิทามะโรค่ะ
สามเมนูนี้จริงๆแล้วอ่ะยังไม่เห็นของจริงแต่อยากให้มันเป็นตัวเลือกในการที่มาร้านซูชิโมริเนี่ยเอาไว้ให้ได้เลือกทานเผื่อจะมีอะไรใหม่ๆในหัวนะครับ
ใช่ ค่ะเมนูนี้นะคะชื่อว่าอุนางิทาวเวอร์นะคะ
อูนางิแปลว่า
ปลาไหลค่ะ เป็นปลาไหลน้ำจืดนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นปลาไหลไซส์พิเศษนะคะ ยาว 30 เซนติเมตรนะคะ ยาวจุใจทานอิ่มแน่นอนนะคะ ชามเดียวเลยค่ะ
คือทั้งตัวเลยใช่ไหมฮะแต่ที่เห็นมามองสั้นๆบ้องๆแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาตัดแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มากองให้เป็นชั้นๆนะเขาถึงเรียกว่าอุนางิทาวเวอร์นะครับผมฮะ
ใช่ค่ะ ความพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่มาจากรายการ
<laughs> ฮะ
นอกจากเราจะลดราคา 50% สำหรับเมนูนี้นะคะ เราจะมีเป็นเห็ดทรัฟเฟิลสไลด์ให้กับเมนูนี้ด้วยนะคะ 5 วินาที
ทัฟเฟิลทำไม 5 วิ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เชฟมาทำให้เลยดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวจะให้เชฟ
ดูอันนี้แค่นี้ก็คุ้มแล้วทัฟเฟิลสไลด์5 วิ นี้ด้วยจะรออะไรล่ะครับผม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ชื่อว่าคุโรสุกิทามะโรนะคะ จะใช้เป็นเนื้อวากิวนะคะ จากเมืองคาโกชิมะนะคะ จะใช้เป็นเกรด A5 เลยนะคะ ก็คือเป็นเกรดสูงสุดของเนื้อวากิวเลยนะคะ การทานนะคะเราแนะนำให้ตีไข่แดงให้เข้ากันแล้วเอาโรชุบไข่ดิบนะคะทาน
ครับผม แนะนำไงฮะแนะนำ ทำไมนี่ส่วนตัวแล้วไม่ให้แล้วไม่ให้ อันนี้คือ
ชื่อว่าเมนูโทกุบุสึโทโรโรค่ะ
<laughs> ชอบมากฟังแล้วรู้สึกสะอาดผิวมากเลยฮะ
เป็นเมนู signature อีกเมนูหนึ่งของทางร้านซูชิโมรินะคะ ความพิเศษในส่วนของเมนูนี้เราจะมีในส่วนของอูนินะคะ
ครับ
ก็คือไข่หอยเม่นนะคะรสชาติหวานมันนะคะ
นี่ครับ บนท็อปนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ top ด้วยตัวซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
ยอดลองชิมครับ ทุกเมนูที่นี่นะครับร้านซูชิโมรินะครับมีโปรโมชั่นให้3เมนูที่เขาเสนอผมมาเนี่ยถ้ามาบอกว่ามาจากพีทแหลกเขาจะลดให้ 50%
ใช่ค่ะ
นะลดไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็แถมสไลด์เห็ดทัฟเฟิลให้อีก5วินาทีเอางี้ญี่ปุ่นเสร็จเดี๋ยวเราไปกินอาหารจีนกันต่อดีกว่าไปผมมาอยู่แล้วนะครับร้านที่4นะฮะซินเทียนตี้ถ้านึกถึงร้านอาหารจีนเนี่ยจะเป็นชื่อแรกๆเลยที่เราพอจะนึกออกมานะครับร้านนี้เขาเปิดมา10กว่าปีแล้วอยู่ที่ Gaysorn Village นะครับผมไป ร้านนี้ก็เปิด2เวลานะ 11:30 นถึงบ่าย 2:30 นแล้วก็ตอน 6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มเป็นรอบที่2นะฮะห้อง VIP ฮะ นี่ครับนี่ผมก็สั่งมาเป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับสำหรับรอนะครับร้านซินเทนตี้เนี่ยห้อง VIP เนี่ยเขาจะมีอยู่3ห้องแล้วก็เปิดทะลุกันสามารถรองรับได้ถึง40คนเลยนะฮะจุดเด่นของร้านนี้นะครับคือเป็ดปักกิ่งนะครับผมรอเป็ดปักกิ่งก่อน ตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดปลาท่องโกะอร่อยนะฮะ เดี๋ยวผมรอเป็ดปักกิ่งแป๊บนึง มาแล้วฮะ ผมกลัวแล้วครับผม <laughs> นี่ครับการแรกเป็ดปักกิ่งนะครับ เป็ดปักกิ่งนี่เขาไม่ได้สั่งที่ไหนนะฮะเขาย่างเองทำเองที่นี่เลยครับผม นี่ครับเป็ดปักกิ่งเขาบอกที่นี่น่ากินมากๆผมเอาขึ้นมาโชว์บนโต๊ะได้ไหมตรงนี้ ราคาไม่แพงนะครับแค่790 บาทนะครับผมแล้วเนื้อเนี่ยสามารถเอาไปทำอาหารได้หนึ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นผัดพริกเกลือเป็นเมี่ยงนะโหแล้วแต่เราเลือกนะครับเนื้อไปทำได้ก็คุ้มมากๆนะแค่790 บาทเท่านั้นเองเริ่มเลยดีกว่า น้ำจิ้มหวานกำลังพอดีเลยครับ แป้งก็นุ่มด้วย ทีมงานมากินแบบปักกิ่งได้เลย เจ๊ไม่กินเจ๊กิน
ทั้งแม่
<laughs> มาราดหน้าทะเลเดือดที่นี่ขอแนะบอกนิดนึงก่อนจุดเด่นของที่นี่ราดหน้าเขาจะมีใบกะเพรานะครับแล้วก็จะมีพริก ซึ่งรสจัดจ้านคำว่าทะเลเดือดอ่ะผมว่าก็คงขอชิมก่อนนะโทษนะฮะ นี่ครับผมคือเส้นราดหน้าเขาจะเอาเส้นใหญ่ไปทอดก่อนนะครับเพื่อทำให้อรรถรสในการกินมันอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ร้านที่ 4 นี่ร้านซินเทนตี้นะแวะมาดูนะอาหารจีนมีให้เลือกทำไม่ว่าจะเป็นติ่มซำเป็ดปักกิ่งถูกราคา790 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นราดหน้าทะเลเดือดแล้วยังมีอาหารอีกหลายๆอย่างนะลองแวะมาดูนะครับเดี๋ยวเราไปร้านที่ 5 กันโพวองส์นะครับผม นี่ครับผมอยู่ที่ร้านโพวองส์นะครับชื่ออาจจะแบบแปลกๆนิดนึงว่าเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้จริงแล้วไม่ใช่เลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ยังมีอาหารอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูมาครับโพวองส์มาแล้วมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น breakfast อาหารว่างครับผมยำเยอะเลยครับแล้วเป็นอาหารตามฤดูกาลต่างๆนะครับผมมีซุปและแกงด้วยครับไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวนะฮะยังมีอาหารหลายๆอย่างด้วยนะฮะนี่หน้าที่ผมบอกนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเขายังมีของหวานด้วยนะนี่ที่เป็นขนมไทยไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยกล้วยไข่เชื่อมเนี่ยกล้วยไข่เชื่อมเนี่ยที่นี่เด็ดเลยนะครับสั่งกันเรียบร้อยแล้วเนอะสั่งอาหารยัง ดีกินกันที่นี่นะฮะก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมสั่งอาหารก่อนนะให้ทีมงานสั่งอาหารแล้วก็อยากให้กินกันเดี๋ยวสั่งอาหารผมเอาเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อสดลิมอายเอารสจัดๆครับแล้วก็ข้าวผัดปลาสลิดครับผมของหวานเอาเป็นกล้วยไข่เชื่อม แต่ฟังแล้วเพลินนะพออยู่ที่นี่แล้วมีเพลงให้ฟังตลอดอุ้ยขอบคุณครับ นี่เส้นเล็ก ถ้าผมเล่นร้อนก็คงซ้ำผมจะไม่เล่นนะ กินไหมอร่อยนะตัวเอง
เขาขอชิมน้ำซุปอย่างเดียว
น้ำซุปอะไรอะ
เอาเส้นให้เขาเส้นหนึ่ง
เส้นคนบ้าอะไรก็กินเส้นเดียวอ่ะ เอาบอลให้น่ากินมากนะตัวเอง อร่อยเส้นเล็กเขาอร่อย
เป่าให้เขาด้วย
อ่ะเปล่า
พูดอ่ะ เริ่มชิมก่อนว่าร้อนเปล่า
อ่ะ
รักจริงก็ต้องกินนะฮะ
โอ้ยหวานอะไรขนาดนี้ โอ้ย ที่เราเห็นนะครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของโพวองเนี่ยที่เขาไม่ใส่ถั่วงอกอ่ะเขามีเหตุผลนะเพราะว่าถั่วงอกเนี่ยเวลาใส่ลงน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเหม็นเขียว นะฮะ มาแล้วครับผมข้าวผัด ปลาสลิดครับผม ปลาสลิดเราจะเห็นเลยนะฮะกินดู หอมหอม feel คล้ายกะเพราคลุกข้าวครับปลามันจะทำให้ปลาสลิดกินอร่อยมากยิ่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมรอกล้วยไข่เชื่อมร้านนี้เมื่อกี้ผู้จัดการร้านเขามาเสิร์ฟอาหารให้ผมใช่ป่ะผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้อาหารเยอะจังไหนบอกขายแค่ก๋วยเตี๋ยวผู้จัดการร้านเขาบอกผมมาว่าเพราะว่าจำนวนคนที่ทุกวันนี้มาทานเนี่ยเยอะขึ้นต้องการที่จะให้มันหลากหลายมากขึ้นเขาก็เลยทำแบบฟิวชั่นมาครับให้ตัวเลือกสำหรับคนที่มาทานได้เยอะขึ้นก็เลยมีนู่นมีนี่มาเยอะนะครับมาแล้ว
เสิร์ฟอย่างนี้เลยเหรอ มาเป็นรถเข็นเลย
เอ้ยมาแล้วจะ มา มันอมหวานเล็กน้อยเท่านั้นกินเข้าไปเพื่อมันจะทำให้เลี่ยนไม่มากนะอร่อยครับ กล้วยไข่เชื่อมนะฮะฝากไปแล้วนะร้านโพวองของเรานะกับร้านที่5นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อร้านที่6กันดีกว่า พูดถึงวันนี้กินอาหารมาเยอะแล้วครับหลายชาติมากไม่ว่าจีนญี่ปุ่นฝรั่งคือมาหมดแล้วแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะอาหารอีสานนะฮะกับแบรนด์ที่ชื่อว่าเดอตำมั่วนะครับผมเขาเป็นแบรนด์เดียวกันกับร้านตำมั่วเนี่ยแหละที่ Gaysorn Village อ่ะเป็นที่แรกและที่เดียวนะฮะที่มีคำว่าเดอตำมั่วแต่ต้องบอกก่อนนะครับที่ใช้คำว่าเดอตำมั่วต้องบอกเลยว่าใช้วัตถุดิบที่พรีเมียมมากขึ้นแต่นะครับรสชาติยังคงต้นตำรับอีสานเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะไป ผมก็จะสั่งนะครับเอาเมนูที่นิยมกันดีกว่าเอางี้ก๊อตเดี๋ยวก๊อตสั่งของให้พี่หน่อย signature ของที่เนี่ยที่ผมว่าน่าทานนะคือตำโคตรเจ้าสมุทรอันนี้สั่งให้ก่อนแล้วก็เอาเป็นตำมั่วผัดหมี่มั่วแกงอ่อมแซลมอนเอาสี่อย่างนี้จำให้พี่ด้วยเดี๋ยวสั่งให้พี่หน่อยแต่ว่าอธิบายนิดนึงนะฮะว่าตำโคตรเจ้าสมุทรเนี่ยปกติเขาจะใส่ปลาร้ามาแต่สำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้าเนี่ยบอกเขาได้ผมไม่ทานปลาร้านะฮะ นี่ไงผัดหมี่มั่ว คล้ายๆกับ ผัดหมี่โคราช นะฮะแต่ว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าผัดหมี่มั่วเดี๋ยวรอบอส insert แป๊บนึงแล้วเราจะมาชิมสวยๆกันนะฮะเนี่ย
รอบอสอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับผมรอบอสเนี่ยพี่
บอสทำงานช้า
บอสครับ
ครับผม ผมขอโทษด้วยผมจะพยายาม
<laughs> อนาคตของร้านเดอะตำมั่วที่ Gaysorn Village เนี่ยจะมีผัดหมี่มั่วกุ้ง lobster อันนี้ก็สั่งไหมพี่ฮะ เอาไหมพี่ไม่รู้วะขอลองชิมหน่อยดิ แกงอ่อมแซลมอนนี่ต้มยำกุ้งอันนี้ก็สั่งมาใช่ไหมส่วนตัวเองกะพี่ไม่กินจะกินเองอะเด้ <laughs> อ๋อที่ก๊อตสั่งไหมพี่รู้เหตุผลแล้วคือตำมั่วที่อื่นจะไม่มีเมนูต้มยำกุ้งนี้แล้วต้มยำกุ้งที่นี่นะครับใช้กุ้งแม่น้ำนะฮะ เมนูต่อมาครับอ่อมแซลมอนครับผม ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าแซลมอนเนี่ย มันจะเข้ากับอ่อมเหมือนกันนะครับ อุ้ย ตำโคตรเจ้าสมุทรแต่ที่จริงเห็นสีแบบนี้อย่าตกใจนะฮะเนื่องจากผมทานเผ็ดได้ไม่เยอะนะครับผมเลยสั่งพริกน้อยลงนะครับปกติจานนี้นะครับจานเดียวจะใส่พริกถึง20เม็ดเลยทีเดียว ด้วยความมันของปลาแซลมอนเนี่ยมันทำให้ส้มตำมีรสชาติมากขึ้นกินอร่อยมากยิ่งขึ้นนะส่วนตัวของผมนะฮะ เจนชอบกินปูม้าเจนกินปูม้าไหมของโปรดเจนเลยนะปูม้าไหมเจนน่ากินมากเธอ อันนี้จริงจังแล้วไม่ใช่ของโปรดเขานะต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเจนชอบปูม้าไม่อย่างนี้ แนะนำครับว่าตำโคตรเจ้าสมุทรเนี่ยบางสาขานี่มีแล้วนะแต่ที่เดอะตำมั่วเนี่ยมีแน่นอนนะฮะแวะมาโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่ได้ทานเข้ามามีแน่นอนอยากจะบอกนิดนึงสำหรับคนที่มาทานที่ Gaysorn Village ถ้ามากินที่นี่เวลาเราถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอยากให้ติด #eat@Gaysorn เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างเพื่อสำหรับเวลาคนที่เขาค้นหาหรือ search หามาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าที่ Gaysorn Village เนี่ยมีอะไรทานบ้างนะครับให้ติดแฮชแท็กไว้อย่าลืมนะเวลามากินที่เนี่ยติดแฮชแท็กด้วยครับฝากด้วยและอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะฮะที่ Channel Peach Eat Laek ทาง YouTube นะครับแล้วไป follow IG ของผมที่ peach_eat_laek กันด้วยนะครับผมวันนี้พูดถึงว่ามีความสุขมากเลยนะแต่ร้านนี้จะร้านสุดท้ายอ่ะขอบคุณนะฮะพี่เล็กผมรู้พี่เล็กไม่ไหวแล้วมือสั่นพี่มากินเถอะพี่คัดแล้วมากินเถอะ นะครับฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะไปแล้วนะ